วันนี้เรามีเมนูยอดฮิตที่ทุกคนต้องเคยทานอย่างแน่นอน แต่สูตรนี้อร่อยรสชาติเข้มข้น ด้วยมิตรผลปี๊บ น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว สีสวยตักง่าย กลมกล่อมทุกเมนู กับเมนูคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว เริ่มจากการทำน้ำจิ้มแจ่วก่อนค่ะ ใส่มิตรผลปี๊บ น้ำตาลอ้อย ผสมน้ำตาลมะพร้าวลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา และน้ำต้มสุก คนผสมให้เข้ากัน ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย และต้นหอมซอย คนให้เข้ากันอีกครั้งแล้วตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ วิธีทำคอหมูย่าง เริ่มจากใส่มิตรผลปี๊บ น้ำตาลอ้อย ผสมน้ำตาลมะพร้าวลงในภาชนะ ตามด้วยกะทิ สามเกลอ ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว และน้ำมันงา คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยใส่คอหมูลงไปเคล้าผสมให้เข้ากัน และหมักพักไว้หนึ่งชั่วโมง เตรียมไว้ค่ะ นำคอหมูที่หมักย่างในหม้ออบลมร้อนจนกระทั่งสุก นำคอหมูย่างหั่นเป็นชิ้นๆให้พอดีคำค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูคอหมูย่างที่เนื้อนุ่ม สีสันสวยชวนรับประทาน และน้ำจิ้มแจ่วรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแล้วเลยค่ะ คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้วสามารถจัดเสิร์ฟได้สามที่ มีต้นทุนต่อเสิร์ฟอยู่ที่ ห้าสิบหก บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ มิตรผลปี๊บ สีสวยตักง่ายกลมกล่อมทุกเมนู